สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ร้าน film a grain จะมา test การทำงานของกล้อง Olympus OM สิบ นะครับ รุ่นนี้นะครับผม สำหรับ body นะครับ ก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับผมไม่ได้มีรอยที่เป็นตำหนิอะไรที่หนักนะครับผม นี่นะครับ หนังก็ยังดูอยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับผม ส่วนเลข serial number ของกล้องเนี่ยก็จะเป็นเลขหนึ่ง หนึ่ง อ่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็แปดศูนย์ตามนี้นะครับ ตัวที่ขายให้ ก็จะมีฝาปิดหน้าเลนส์แบบนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สภาพเลนส์นะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ใสนะครับผม เลนส์ตัวนี้ สามารถจะถอดนะครับ ออกได้นะครับ ตัวเลนส์แบบนี้นะครับ อันนี้กระจกด้านในนะครับผม กระจกปริซึม ก็มีฟองน้ำอะไรอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ สปริงก็ยังอยู่ดีนะครับ เลนส์นะครับก็อยู่ในสภาพที่โอเคใสนะครับ ทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็วิธีใส่กลับเข้าไปก็แบบนี้นะครับผม ก็หมุนมาตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ก็จะมีถ่านไว้สำหรับพวกการวัดแสงนะครับผม ก็ใช้ถ่าน แอล อาร์ สี่สี่ นะครับ สองก้อนด้วยกัน แบบนี้นะครับผม อันนี้จะแปลงถ่านไว้ให้นะครับผม แล้วก็เราก็จะมีฉนวนตรงนี้ไว้ป้องกันนะครับ การลัดวงจรของไฟนะครับผม เนื่องจากมันต้องแปลงถ่านนะครับ ก็มีแถมไปให้ด้วยนะครับ ครับ เมื่ออ่าใส่ถ่านเรียบร้อยตรงนี้นะครับ ก็มาดูการใส่ฟิล์มกันนะครับ การใส่ฟิล์มก็เปิดฝาหลังแบบนี้ขึ้นมา ใส่ฟิล์มแบบนี้นะครับ ฟิล์มใช้หนึ่งสามห้านะครับผม ดึงออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาหางฟิล์มด้านนี้ใส่ ใส่ลงไปในซี่ตรงนี้นะครับผม แบบนี้มันจะมีเป็นซี่แบบนี้ แล้วก็หนามเตยนะครับ ให้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ลองขึ้นฟิล์มไปหนึ่งทีนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับพอเข้าเรียบร้อยเราก็ปิด แล้วก็ตรงนี้ปิดลงมานะครับผม แล้วก็ลองขึ้นอีกหนึ่งทีนะครับ กดทิ้งไปหนึ่งที แล้วก็ขึ้นฟิล์มอีกหนึ่งที แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ว่ามันขยับตามหรือเปล่า แบบนี้นะครับ มันต้องขยับตามแบบนี้ อ่า แปลว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็เปิดตรงนี้นะครับ เปิดไฟ หรือว่าจะเช็คแบตก่อนก็ได้นะครับ เสียงอันนี้แบตเตอรี่ทำงานนะครับ แล้วก็เปิดมาที่ on ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะใช้สำหรับการวัดแสงนะครับ นี่นะครับ ตรงด้านซ้ายมือนะครับผมของช่องมองเนี่ย มันจะมีเลขของ Speed Shutter อยู่ ตอนนี้มันทำงานให้ auto นะครับ Speed Shutter ตัวนี้มันจะขยับไปตามสภาวะแสงนะครับผม ถ้าแสงน้อยนะครับอย่างเงี้ยมันก็จะขยับขึ้นลงของมันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ไอ เอส โอ แล้วก็ปรับตามฟิล์มได้นะครับผม หรือจะปรับต่ำปรับสูงกว่าฟิล์มก็ได้นะครับ ก็ดึงมันขึ้นมา แล้วก็ขยับหมุนไปตามที่เราต้องการนะครับ ก็มันก็จะบอกไว้ว่าไปทางนี้ก็จะเป็นบวก อี วี บวกหนึ่ง สองนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น อี วี ลบหนึ่ง สอง อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ มันก็จะมีบอกไว้ว่าทำงาน auto ทำงาน manual อะไรอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเราดูชัตเตอร์ B นะครับ ชัตเตอร์ B ก็ทำงานปกตินะครับผม เดี๋ยวดูในช่องช่องมองนะครับผม นี่นะครับ มันก็จะค้างไว้อย่างนี้จนกว่าเราจะปล่อยแบบนี้นะครับผม แสงก็จะเข้ามา แล้วเราก็ปล่อยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ self timer จะอยู่ฝั่งนี้นะครับผม เดี๋ยวเราให้ดูหน้าเลนส์กันก่อน ถ้าเรากดถ่ายในโหมดปกติไม่ใช่ชัตเตอร์ B เนี่ย มันก็จะเปิดปิดอย่างนี้ ถึงต่อให้เรากดค้างมันก็จะไม่ได้ค้างไว้นะครับ มันก็จะกระพริบปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ self timer เนี่ยก็ให้มันให้เราเอาลงมาแบบนี้เลย self timer ปึ๊บ จากนั้นเนี่ยนะครับ ก็กดปุ่มชัตเตอร์ อ่า จะมีเสียงประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณ สิบ วินาที มันก็จะขยับ กระจก เปิดปิดหน้าเลนส์ แล้วก็ต่อไปนะครับผม อ่ะ เรื่องการทำงานของกระบอกเลนส์บ้างนะครับ ก็ วงนอกสุดจะเป็น ระยะ มีตั้งแต่ เอฟ สิบหก ไปจนถึง หนึ่งจุดแปด เลยนะครับ ตัวนี้ก็ละลายหลังสวย เลนส์ที่มากับตัวกล้องเนี่ยก็จะเป็นเลนส์ ห้าสิบ มิลนะครับ จะเป็นเลนส์แคบนะครับ เหมาะกับการถ่าย portrait นะครับผม ส่วนอันต่อไปนะครับ ก็จะเป็น อันนี้จะเป็น วงนอกสุดจะเป็นเรื่องของ อ่า ค่า F แล้วนะครับผม การเปิดปิด อ่า ดู สิบหก ก่อนแล้วกันนะครับ สิบหก มันก็จะแคบประมาณนี้ นะครับ สังเกตจากรูตรงนี้ นะครับ คอยสังเกตรูนะครับผม ต่อไปเป็น เอฟ สิบเอ็ด นะครับผม เดี๋ยวสังเกตรูนะครับ ก็จะกว้างขึ้นมาอีกนิดนึง แปด ก็ ค่อยๆกว้างขึ้นนะครับผม อ่า นี่ เอฟ สี่ นะครับผม ก็กว้างขึ้นมากเลย นี่ เอฟ สองจุดแปด นะครับผม กว้างเต็มที่แล้ว อันนี้ เอฟ หนึ่งจุดแปด เลย แบบนี้นะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของระยะ ก็ใกล้สุดเนี่ยครับผม ก็จะเป็น ศูนย์จุดสี่ห้า เมตร ศูนย์จุดห้า เมตร นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็มาที่ หนึ่ง เมตร หนึ่งจุดห้า สอง เมตร สาม เมตร และ ห้า เมตร แล้วก็ สิบ เมตร ก็จะอยู่ตรงประมาณนี้ อันนี้จะเป็น Infinity นะครับ ตัวสีเหลืองๆข้างบนก็จะเป็นฟุตนะครับผม นี่แล้วแต่ใครถนัดการวัดระยะหน่วยไหนนะครับผม ก็เวลาถ่ายก็ ดูวัตถุก่อนก็ได้ครับว่าอยู่ประมาณกี่เมตร แล้วเราก็ค่อยมา ค่อยมาเล็งตั้ง แล้วค่อยค่อยเล็งในช่องมองอีกทีนะครับ มันก็จะช่วย ช่วยได้ระดับหนึ่ง ช่องมองมันก็จะ อ่า หมุนโฟกัสแบบเนี้ยได้เหมือนกัน อ่า ให้มัน ให้มันชัดนะครับ โอเค ส่วนเรื่อง speed มันก็อาจจะบอกในเรื่องของ ความสว่างความเข้มนะครับผมถ้าอยู่ในพื้นที่ตรงสีแดงเนี่ย ก็จะถ่ายไม่ได้นะครับผมอ่ะไม่ใช่ถ่ายไม่ได้สิมันอาจจะแบบอาจจะต้องใช้แฟลชมันอาจจะมืดหรืออะไรเงี้ยนะครับผม หรือจะเลือกขยับตัวนี้ก็ได้นะครับ ค่ารูรับแสงนะครับเนี่ยมันตัว speed shutter จะขยับลงมาแหละ ก็จริงๆถ้ารู้พวกพวกทฤษฎีเบื้องต้นนะครับก็ ใช้งานได้ง่ายๆครับตัวนี้ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากและแถมว่าการโฟกัสเนี่ยก็เป็นการโฟกัสจากกระบอกเลนส์ ช่องมองหรืออะไรต่างๆการจัดองค์ประกอบก็อยู่ใน ตัว กระบอกเลนส์ตรงนี้เลยนะครับมันก็จะมองเห็น การจัดองค์ประกอบภาพได้ดีกว่ากล้อง compact ทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็จริงๆกล้องแนวนี้ไม่ใช่กล้องมือโปรอะไรมากมายนะครับผมคือถ้ามือโปรเขาก็คงจะมีเทคนิค เรื่องของแสงอะไรเข้ามาช่วยในการถ่ายนะครับแต่จริงๆใครถ่ายมันก็ได้ภาพที่ดีได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับการจัดองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งของภาพนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ตัวนี้ก็สามารถจะเสียบแฟลช ซื้อแฟลชแยกต่างหากตรงนี้นะครับเสียบแบบใช้แบบมี อ่าต่อสายตรงนี้ก็ได้หรือจะ เป็นแฟลชที่ใส่ถ่านก็ได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้อ่ะตัวนี้มันก็ยังขยับอยู่นะครับตัวก้านก็ เดี๋ยวเราลองถ่ายจนถึงภาพสุดท้ายนะครับผม อ่าตอนนี้ถ่ายไม่ได้แล้วนะครับขึ้นฟิล์มก็ไม่ได้ก็มาที่ ตัวนี้แล้วตัว E ตรงเนี้ยก็แสดงว่ามันเต็มแล้ว นะครับผม เราก็ กรอฟิล์มนะครับผมโดยการหมุน หมุนก้านกรอตรงนี้นะครับผม เราต้องกลับ ตัวนี้ด้วยนะครับผม ปึ๊บ ตัวนี้นะครับ แล้วก็หมุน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  หมุนจนมันมีเสียงดังแคลกนะครับผม แบบนี้นะครับแปลว่าฟิล์ม ออกมาจนหมดแล้วเข้ากลับไปหมดแล้วนะครับผมเราก็ ดึง แบบนี้เอาเอาออกมาได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ การกรอฟิล์ม ใช้งานง่ายครับเจ้าตัว Olympus OM สิบ แล้วก็เป็นรุ่นที่ ค่อนข้างดีนะครับ โอเคครับ หากใครสนใจนะครับ ก็เข้าไปดูได้ที่ร้าน film a grain นะครับ ทาง ไอ จี และ Facebook แล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง film a grain นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ